สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวอัมพวากันนะคะ ในคลิปนี้เราไปทำธุระกันแถวอัมพวา เราก็เลยแวะมาคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่นี้ก็คือบ้านสวนพาฝัน โดยที่คาเฟ่นี้นะคะจะต้องนั่งเรือเข้าไปนะคะ เพราะว่าคาเฟ่เขาเป็นคาเฟ่อยู่ในสวนมะพร้าว เราก็จะต้องมาขึ้นเรือกันที่วัดหนองสองห้องนะคะ ก็จะมีจุดบริการรับส่งอยู่ คาเฟ่นี้แม่พลอยอยากมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มา วันนี้มาทำธุระก็เลยได้มาค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังรอที่จะลงเรืออยู่นะคะก็จะมีเรือบริการทั้งขาไปขากลับเลย วันนี้เรามาเที่ยวกันที่คาเฟ่บ้านสวนพาฝันนะคะปะเต๊ะ
เรามาลงเรือที่ไหนวัดอะไร
วัดอะไรนะ
วัดหลักสี่
เอา
มาทางสองห้อง เอาไปคนละวัด
เอา
เอาแล้วเหรอสองห้อง
เจ๊คุณทักซีมาจากไหนอะ
มันผ่านตรงนู้นเมื่อกี้
อ๋อ
มันผ่านเมื่อกี้เนี่ย
บอกชื่อวัดดิ มันคือวัดหนองสองห้องนะคะ
แต่ว่าหนองห้องตัดออกอะไรเงี้ย
ตัดออกทำไมอ่ะตลกดี ตลกดี
สามครั้งให้แล้วด้วย
หลังจากที่เรารอเรือนะคะ ก็เรือมารับแล้วนะ เราก็จะนั่งเรือเข้าไปตอนแรกเราคิดว่ามันจะนานที่ไหนได้คือแป๊บเดียวเองนิดเดียวเองนะคะ เพราะว่ามันไม่ไกลมาก นี่ก็จะเป็นการนั่งเรือครั้งแรกของน้องพอตเตอร์นะคะ ก็นั่งไปแค่แป๊บเดียวไม่นานมาก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นชุมชนริมน้ำแล้วก็จะมีสวนมะพร้าวด้วยแถวนี้เขาปลูกมะพร้าวกันเยอะมาก ระหว่างทางเราก็จะนั่งดูสวนมะพร้าวดูบ้านคนนะคะ แล้วก็นั่งมาแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้ว นี่ก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นของคาเฟ่นะคะ ก็จะมีป้ายบ้านสวนพาฝันแล้วก็นี่ต้นมะพร้าวสูงมาก
คาเฟ่บ้านสวนครับฝันครับ
บ๊ายบาย ไปไปเดินไป หลังจากที่เราลงเรือแล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาบนคาเฟ่นะคะ ด้านในก็จะเป็นบริเวณจุดเคาน์เตอร์นะคะ ด้านในเนี่ยตรงนี้เขาก็จะให้เราเลือกเค้กก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่เลือกไว้เดี๋ยวมันจะหมด แล้ววันนี้ที่เรามาเนี่ยหน้าเค้กก็เหลือน้อยแล้ว ก็เลยเขาให้เราเลือกก่อนเลยแล้วค่อยไปนั่งที่โต๊ะนะคะ แล้วเราก็เดินไปหาซุ้มที่เราอยากจะนั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวก็จะมีพนักงานนะคะตามเราไป อันนี้ก็จะเป็นซุ้มที่พติเขาเลือกนะคะ เขาจะนั่งตรงนี้หลังจากเราได้โต๊ะแล้วนะคะ เราก็พากันมานั่งนะคะ นี่พอตเตอร์เขาก็นอนเลย เพราะมันมีเบาะอยู่ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเมนูนะคะ แล้วก็เมนูแรกที่เป็นพลอยสั่งมา อันนี้เป็นน้ำอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันอร่อยอ่ะ มันเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อันนี้สดชื่นมาก น้องพอตเตอร์กับพอตตี้เขาก็ลองชิมนะคะ แล้วเขาก็เอ้ยชอบ มันอร่อยอะเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็มีผลไม้ด้านในด้วย
สองน้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม ส่วนพ่อติ๊กนะคะเขาก็สั่งข้าวคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วมากิน แล้วก็พอตเตอร์ก็ขอกินด้วย ก็เลยแบ่งหมูให้พอตเตอร์ไปกินนิดนึง
เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับแล้วเอา
แล้วเราก็สั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ แล้วก็มีพิซซ่าหน้าไส้กรอก แล้วก็คอหมูย่างมาเพิ่มด้วยนี่ พิซซ่าที่เราสั่งมาวันนี้เราก็เลือกเป็นแป้งบางกรอบนะคะ เพราะว่าเราก็กินข้าวกันไปบ้างแล้ว ก็เลยสั่งแค่บางกรอบ ไม่อยากสั่งแบบแป้งหนาเดี๋ยวแน่น แต่คนที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือจะเป็นน้องพอตเตอร์นะคะ เขาตื่นเต้นทุกอย่างเลยกับอาหารที่เสิร์ฟมาวันนี้ แล้วก็เขาตื่นเต้นมากกว่านั้นคือพ่อใช้มีดหั่นพิซซ่าแล้วนางแบบนางว้าวนางอยากลองบ้างแต่ก็ไม่ให้ลองนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมีดจะบาดนาง หลังจากที่เรากินอาหารอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่พอตเตอร์รอคอยมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ ก็คือของหวานเค้กของที่นี่นะคะ เราไปเลือกกันมาแล้วก็ที่นี่เขามีคอนเซปต์คือสั่งแบบว่าเขาเรียกในในในเมนูในเมนูยังไง ก็คือสั่งออกมาก็คือจะได้ตรงตามเมนูเป๊ะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ใบไม้เครื่องประดับต่างๆ ก็คือจะต้องเหมือนในเมนูเลยนี่เราก็สั่งเป็นเค้กมะพร้าวอันนี้ของพอติ๊กเค้กมะพร้าวแล้วอีกจากอีกถ้วยหนึ่งก็จะเป็นเค้กแล้วก็เอาเป็นเค้กมะม่วงมีมะม่วงท็อปปิ้งอยู่ด้านบน อันนี้ก็อร่อยนะคะเค้กเขานุ่มดีอร่อยมาก วันนี้นะคะก็เนื่องในโอกาสวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะคะเป็นคลิปตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะพ่อติ๊กก็คือพามาวันวาเลนไทน์ปกติพ่อติ๊กอะเวลาที่วันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีดอกไม้หรือไม่มีอะไรให้หรอกแต่ว่าเย็นตอนเย็นเนี่ยเขาจะถามเลยว่าจะกินอะไรแต่ว่าวันนี้เรามาทำธุระแถวนี้พอดีเราก็เลยได้มาที่นี่ค่ะหลังจากที่เรากินขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพอเตอร์กับพ่อติ๊กเขาก็ไปเดินเล่นกันภายในคาเฟ่ของเขานะคือก็เป็นสวนเก่าเลยข้างในก็จะมีต้นไม้เยอะมากต้นมะพร้าวค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเราก็จะมาเดินผ่านข้างนอกก็จะเป็นมินิบาร์แล้วก็นี่บริเวณที่เขาทำเตาพิซซ่าให้เรานะคะเขาทำสดใหม่นะคะอาจจะรอนานนิดนึงนี่บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาเป็นบาร์ให้นั่งแล้วก็จะเป็นซุ้มนี่ในนี้ก็จะมีบ่อน้ำด้วยประมาณนี้ค่ะก่อนกลับเราก็แวะถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะแล้วเราก็รอเรือมารับค่ะนี่ค่ะเรือก็มารับแล้วแล้วเราก็นั่งเรือกลับค่ะแล้วเขาก็จะไปส่งเราที่วัดที่เดิมที่เราจอดรถได้เลยนะคะแล้วก็จบทริปค่ะบ๊ายบาย